อ่า หลังจากทะลวงขอบ หลังจากทะลวงสู่ขอบเขตแดนสวรรค์พลังวิญญาณความเร็วและความแข็งแกร่งในการฝึกปืนของเจ้าก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก แต่เจ้ายังขาดเคล็ดวิชาลับอยู่ ไม่ยุติธรรมเลยข้าไม่ยอมรับ ท่านอาจารย์ทำไมท่านถึงใช้อัญเชิญเทพออกล่ะ นี่ท่านกำลังคิดจะ ทิ้งศิษย์ทั้งสองใช่หรือไม่ ศิษย์พี่ขอให้ข้าทดสอบระดับของพวกเจ้าหลังจากทะลวงขั้น แต่ข้าไม่เคยพูดว่าข้าจะไม่ใช้อัญเชิญเทพ ข้าอาจจะไม่สามารถจัดการกับเจ้าสองคนได้หากไม่มีอาวุธและเทพ ท่านจะตายหรือยังไงหากข้าชนะท่านได้หนึ่งครั้ง ท่านใจแคบ ศิษย์พี่บอกข้าว่าข้าต้องทำให้ดีที่สุดในการทดสอบ และข้าไม่อยากจะแพ้ ทำไมเจ้าสองคนถึงไม่มาช่วยละลายน้ำแข็งให้ข้าก่อนและค่อยไปทะเลาะกันเล่า เฮ้อ ข้าเหนื่อยมาก ศิษย์พี่ อาจารย์อา เดิมทีข้าก็ไม่ได้เก่งเรื่องงานข้าราชการอยู่แล้ว หลังจากที่รวมโลกจักรพรรดิมนุษย์และโลกเทหลัวเข้าด้วยกัน เรื่องที่ข้าต้องจัดการก็เพิ่มมากขึ้นกว่าก่อน มันคงจะดีถ้าหากข้าสามารถพูดได้คล่องต่อหน้าคนแปลกหน้า ข้าจะได้แบ่งเบาภาระของศิษย์พี่ได้บ้าง ช่างเถอะ ช่างเถอะ ว่าแต่การทดสอบของเสี่ยวหนาและชิงชวงเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์อา ท่านอาจารย์ลงมือเกินขอบเขตและยังใช้อัญเชิญเทพทุบตีข้าด้วย อาจารย์อา หลังจากที่พวกเราทะลวง ขั้นสู่ขอบเขตแดนสวรรค์รากฐานการฝึกปืนของเราก็คงที่แล้ว หาก หากเป็นเช่นนั้นก็ดีแล้ว ตอนนี้ข้าเองก็จัดการเรื่องของโลกจักรพรรดิสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องทำภารกิจที่ท่านอาจารย์มอบหมายเสร็จสิ้นแล้ว ไปกันเถอะ เจ้าค่ะ เสี่ยวเฉินฟ้าและเสี่ยวฉางชิงจากโลกจักรพรรดิสวรรค์เริ่มต้นการเดินทางเพื่อพิชิตโลกเชียงฉิง ในทางกลับกันนายท่านและเสี่ยวเฉวียนเกอที่อยู่ในแดนลับหลายปีมีชีวิต การฝึกที่สงบสุขและสมบูรณ์ ค่ายกล ยัน การหลอมยา การฝึกร่างกายที่จำเป็น เมื่อรวมกับทักษะการทำอาหารแล้วนายท่านก็เสียนายท่านก็สอนเสี่ยวเฉวียนเกอทั้งหมดในคราวเดียว หนึ่งร้อยปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว นายท่าน แรงพอไหมเจ้าค่ะ อืม นายพระ ท่านอาจารย์ อาหารเที่ยงพร้อมแล้วเจ้าค่ะ อืม ดีขึ้นจากก่อนหน้านี้ เป็นเพราะท่านอาจารย์สอนข้ามาอย่างดี ถึงศิษย์จะยังฝึกค่ายกลและยันไม่ถึงขั้นสุดท้าย แต่เรื่องการทำอาหารนั้นข้ามั่นใจมาก ช่วงเวลาหลายร้อยปีใกล้จะครบรอบในเดือนหน้าแล้ว เจ้าเตรียมตัวสำหรับการปกป้องหยุนมังเกออย่างไร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทุกครั้งที่ข้าเรียนรู้ค่ายกลใหม่ ข้าได้เพิ่มมันลงไปในหยุนมังเกอจนตอนนี้มีค่ายกลอยู่ในหยุนมังเกอ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ค่ายกล แต่ข้ามักรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างขาดหายไป และในช่วงที่เหลืออีกหนึ่งเดือนข้าจะพยายามจัดเตรียมบาง อย่างเพิ่มเข้าไป มากกว่า หกพันเจ็ดร้อย เป็นอย่างที่คาดไว้เสี่ยเฉวียนเกอ ข้าเห็นค่ายกลที่เจ้าจัดเรียงไว้แล้ว รูปแบบค่ายกลแต่ละค่ายกลเชื่อมต่อกัน และเมื่อถูกกระตุ้นมันจะรุนแรงกว่าค่ายกลรูปแบบเดียว เจ้าทำได้ดีมาก ตอนนี้ข้าคิดว่าเจ้าสามารถลองใช้สิ่งมีชีวิตในหนุนมังเกอได้นอกจากเหนือสิ่งแวดล้อม ท่านอาจารย์ต้องการให้ข้าโค่นล้มกองกำลังอื่นให้หยุดมังเกองั้นหรือ ถูกต้องหยุดมังเกอก็เป็นสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ด้วย และสิ่งมีชีวิตที่นี่ก็ย่อมต้องมีความรับผิดชอบในการปกป้องบ้านเกิดของพวกเขาเอง ข้าทำไม่ได้ ข้าไม่มีฝีปากพอที่จะโน้มน้าวพวกเขา และคนเดียวที่ข้าพูดด้วยตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาก็คือท่านอาจารย์ และข้าไม่อาจรับมือได้ และสิ่งมีชีวิตที่นี่ก็ต่างอาศัยอยู่กันมานานกว่าข้า และข้าเองก็เพิ่งทวงเข้าสู่ขอบเขต สวรรค์และมนุษย์ข้าอาจจะถูกพวกมันจับกินเข้าไปก็ได้ หากเจ้ายังไม่ได้ลองดูแล้วเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าไม่สามารถทำได้ อ่า ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะลองดู จะว่าไปเจ้าเองก็ใส่ชุดเดิมมาสักพักแล้ว ข้าได้ทำชุดวิญญาณชุดใหม่ให้เจ้าแล้ว ชุดใหม่ท่านอาจารย์ทำชุดให้ข้า เจ้าลองใส่ดูว่าพอดีไหม เจ้าค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ อาณาเขตฝันร้าย อืม กลิ่นในอากาศช่างมืดมนยิ่งนัก ท่านอาจารย์บอกว่าเหยียนซูคือเผ่าที่ควบคุมโลกแห่งความฝัน หากข้าตกเข้าสู่ความฝันที่นี่ ข้าจะตกเป็นเป้าหมายการล่าของเหยียนซู เหยียนซูอยู่ยงคงกระพันในความฝันของพวกเขา แต่คราวนี้ข้าออกมาพร้อมกับเครื่องรางมากกว่า สองพัน ชิ้น และอาวุธเวทจำนวนมากที่สามารถจุดชนวนได้ ดังนั้นมันน่าจะไม่มีปัญหา หากจะกล่าวให้ชัดก็คือตราบใดที่ข้าไม่หลับข้าก็จะไม่เป็นอะไร เมื่อครู่ อีกา ข้าตกใจหมดเลย ข้าคิดว่ามันเป็นปีศาจเสียอีก ถึงอย่างไรมันก็ค่อนข้างหายากที่จะมีสัตว์ทั่วไปเช่นอีกาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ อ่า ท่านอาจารย์ ผู้บุกรุกจากเขตฝันร้าย จงกลับออกไป